มันน่ะ
ตั้งใจซกก็เจ้
มันบ่คนเอาอยู่
ได้ตักนี่
อือ
ตัก
รักเลยก็ซ่าอีกเลยที่นี่
น้ำนี่เพื่อนขี้เราอยู่กับเรียน
อืมอันรถน่ะขี่สากกับใครตัว
อืมที่เร็วยัง
แต่บ่
เล่นบ่ได้เงินแม่เล่นว่าจัง
แต่บ่ขับรถเหรียญบ่เอาเงินเนี่ยมันเหรียญบ่เสียเงินของเราแต่ว่าต้องเหรียญ
แต่ว่ามัน
ตั้งใจขนาดเลยเด้อ
เขาเหรียญเนี่ย
ตั้งใจ
อืมตั้งใจหาเลย
อืม
เอ้าบ่ได้เสียเงินไอ้ในเกมแต่เสียเงินเติมเกมซื้อเหรียญอยู่เนาะ
แม่นบ่
เอาไปยิงนกจนตื่นกันเนาะตอนไปนอนอยู่ป่าหกแม่นห้าหนึ่งนี่นะตัวหนึงกับกระทั่น
บ่ปากบ่ติงเด้อ
ตัวหนึงกับท่านตอกดับไฟวันนี้เราตั้นตอกมันยังนอกออกมาแล้ววันนี้ว่าเลี้ยวไปแต่มันในตักโอ้ยตื่นกันเนาะ
ปอบล้นมึงหนูตัวนี้ตี
ใช่ตัวมันหลง
บักฮกนี่แม่เราเอาไปไปล่มหยาลงนอนๆให้ซื้อ
เออ
ทางเฮาแปลนแล้ว
นอนนอนเปียกเหรียญอยู่เลย
อืมทางเฮาบางนั้นไปแปลนเขาก็ยังยางหยองอยู่
เอ้า